อืมนั่งสบายเลย
นะรถก็ต้องขับช้าๆหน่อยนะเฮ้ยหลบอ่ะดูเราด้วยเด้อ <laughs> หลบลิงมาชนรถเราไม่ได้นะ เบรกนะคะต้องเบรกค่ะ สองคนที่ทำอะไรจูจีกัน
อืม
อันนี้ก็มานั่งลิฟต์กลางถนนอันนี้ดูสิดูตัวนี้ดิ ดูนางทำอะไร ดูนางนั่งดูนางนั่ง รถมาด้วยนาง หลบหน่อยสิดูมันทำสิ ดูรถก็มาแล้วครูจะไปยังไง ดู กวนจริงๆ บีบแต่หน่อยดิ ดูดิเขาทำไงบีบดิบีบดิ
เดี๋ยวมันจะ บีบตรงไหนอะคะ
อ้าว บีบตรงไหน <laughs> เอามาเลี้ยวกลับมาลูกเดี๋ยวรถลงเขา แม่ เจ้าถิ่น
แล้วไม่กลัวด้วย
มันก็ไม่กลัวรถนะ วันนี้เรามาเที่ยวเขาใหญ่กันนะคะเรียนวันสุดท้ายแล้ว ขับจากนครนายกนะคะ มาเขาใหญ่ ตอนนี้น้องเล็กก็ขับเป็นหมดทุกอย่างแล้วนะคะทั้งยูเทิร์นทั้งจอด เป็นหมดแล้วก็คือเป็นตอนนี้นะคะก็ขาดแต่ประสบการณ์แค่นั้นเอง แต่ก็คือขับเก่งแล้ว นี่ตอนนี้เราก็อยู่ในเขาใหญ่นะคะ เมื่อกี้ มีคน ลง เรากำลังขึ้นเนาะแล้วเขากำลังลง วนลง เราเข้าโค้งขึ้นกินเลนเราเฉยเลย กินเยอะด้วยนะไม่กินน้อยๆ คือถ้าปกติเราขับอยู่ข้างล่างอ่ะ ก็ถ้ามันไม่อันตรายก็ยังไงก็ได้นะ มันก็ยังมีที่หลบ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยก็ขับให้มันดีนิดนึงนะคะ เพราะมันไม่มีที่หลบนะ มันไม่มีหลายทางนะคะ คุณขับมากินเลนคนอื่นเขาแล้วคนอื่นเขาจะไปหลบที่ไหน ต้องมีจิตสำนึกนิดนึงค่ะ อันตรายนะคะ กินเลนไม่ว่าขับเร็วอีกต่างหาก พุ่งลงมาเลย ดีนะคะที่น้องเล็ก มีสติ ก็คือตอนนี้เขาขับเขาก็ไม่กลัวแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
เมื่อวานบอกว่ารถเยอะๆครูหนูชิลมากเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> หนูไม่กลัวแล้ว
ปกติจะกลัวมากเพราะว่าเมื่อวานมันรถเยอะมากเมื่อวานวันอาทิตย์
แต่นี่คือเจอรถเยอะๆก็ เฉยๆแล้วเนาะเพราะเรามองแต่ข้างหน้าละ
ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนใหม่ๆน้องขับแล้วน้อง มองกระจกหลังเยอะนะคะ แล้วก็จะหลอนๆหน่อย นี่ก็เหมือนแบบเรามองเป็นแล้วอ่ะ เรารู้แล้วว่าเราขับรถเราต้องมองที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าโค้งลงแตะเบรกบ้างนะลูกนะ ถ้าดูแบบว่ามันไหลลงเร็วก็แตะเบรกเท้าวางเบรกเพื่อความปลอดภัย เพราะว่า เบรกรถคันนี้มันจึ๊กๆบางทีเบรกกระทันหัน อันนี้ก็จะมีน้ำตกเหวนรก ส่วนบริการนักท่องเที่ยว น้ำตกมีน้ำไหม
อืมช่วงนี้ไม่ค่อยมีน้ำค่ะ
มาเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวหักศอกเดี๋ยวโค้งขึ้นไปค่อยๆดูดีๆนะลูก คลายมือด้วยนะคะ จ้า โอเค นะคะ เลี้ยวเก่งมาก ขับรถเนี่ยจริงๆนะ ที่สำคัญคือการเลี้ยวเลยนะคะ เลี้ยวกับเบรกสำคัญมาก คุณเลี้ยวให้เป็นเบรกให้เป็นรับรอง ไปไหนไปได้หมดนะคะ ทุกที่ ไม่ว่าจะออกถนนใหญ่ ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดค่ะ ถ้าคุณเลี้ยวเป็น เลี้ยวเป็นแล้วก็เบรกเป็น จอดข้างคันดำเลยค่ะ ชิดขวา เพราะคันนี้จอดไม่สวย จอดให้ตรงช่องเรามองช่องเรา โอเค ให้ชิด ให้ตรงก่อนลูก ให้ตรง จ้า โอเค ค่อยๆนะคะเบ รถเรารถคันนี้ต่ำนะคะมันจะมีฟุตบาท อยู่ข้างหน้า นิดนึงได้นะ ปึ๊บโอเค ถอนคันเร่งนิดนึงลูก ถอนคันเร่งบ้างเดี๋ยวมันจะเสียหลักตอนโค้ง เบาๆลูกเพราะหนูมาถ้าหนูมาเบรกแต่เบรกตอนโค้งหนูจะเสียหลักนะลูกนะ หนูจะแบบว่าเอ้ยไปก่อนแล้วพอมาถึงแล้วมันเร็วเกินไปแล้วหนูมาเบรกตอนนั้นมันจะไม่อยู่เสียหลัก เสียการทรงตัว ไป เห็นไหมเขาเบรกก่อนถึงโค้งเห็นไหม คือวิ่งเหยียบคันเร่งอย่างเดียวเลยไม่ได้ เดี๋ยวคันหลังแซงไหม อันนี้เบรกชะลอเพราะมันเป็นไหลลง เบาๆลง คำนวณมองไปไกลด้วยคำนวณว่าเราเอาอยู่ไหมพี่ คลายมือ จ้า ทางลงนะลูก อย่างที่ครูเคยบอกนะคะจะขึ้นเขาลงเขาอะขับข้างล่างให้มันเก่งก่อน เลี้ยวให้ตรงเลนให้ตรงทาง เราอยู่ในพื้นที่ปกติเราเลี้ยวเป็นเบรกเป็น เลี้ยวรถตรงทางทุกครั้ง ระวัง มันก็จะขึ้นเขาลงเขาได้เองนะคะ เนี่ยเวลาที่เราเป็นทางลงอ่ะเราก็จะไม่กินเลนเพื่อนนะคะให้เพื่อนให้คนอื่นเขาหลบเอาเนี่ยต้องอยู่แบบอยู่ในเลนตัวเอง มันจะมีรถบางคันนะคะที่ เลี้ยวเข้าโค้งแล้วกินเลนเพื่อนอย่างเงี้ย ระวังรถผ่อนคันเร่งบ้าง ขีดแสดงว่าให้เราลดชะลอความเร็วลง ลดความเร็ว เคสน้องเล็กเนี่ยคือ จุดประสงค์ที่เรียนนะคะทีแรกเลยคืออยากเรียน6วัน6วันทำไมถึงลง6วันคอร์สครูมีแค่3วันนะคะต่อ1คอร์ส น้องเล็กสมัครเรียน6วันเพื่อที่จะจบแล้วเก่งเลยนะคะก็เป็นไปตามนั้น6วันก็คือเก่งเลย โอเค ครูรับสอนใน ต่างจังหวัดนะคะไปหาถึงที่ถึงบ้านไม่ต้องมาหาครู สอนในเขตภาคกลางกับภาคอีสานนะคะเหนือกับใต้นี่ไกลไปถามว่าไปไหมถ้าจ้างก็ไปค่ะแต่ส่วนใหญ่ค่าเรียนแพงจะไม่จ้างมากกว่านะคะแล้วก็ไม่รับในกรุงเทพนะคะเพราะว่ามันเข้าไปสอนยากครูอยู่ข้างนอกครูไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ ถ้าครูอยู่ในกรุงเทพครูก็จะรับสอนในกรุงเทพค่ะแต่ครูไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะครูอยู่จังหวัดมุกดาหาร ครูเปิดสอนนะคะ อยู่ที่มุกดาหาร แล้วก็รับสอนนอกสถานที่ค่ะ ปทุมธานีอยุธยาเนี่ยอย่างนครนายกอย่างเงี้ย จังหวัดไหนก็ได้ลพบุรีได้หมดนะคะ แต่ไม่รับในกรุงเทพเท่านั้น เพราะว่ามันเข้าไปรถติด ใช้เวลาในการขับเข้าขับออก แล้วที่สำคัญคือถ้าเกิดครูเข้าไปในกรุงเทพหาที่พักยากนะคะ มันอยู่ลำบาก สอนยาก ระวังลูกเนี่ยกินเลนเรา
อันนี้กินเลน
เยอะด้วยค่ะ <laughs> แล้วจนเราต้องตกข้างทาง เอามันไม่ใช่นะคะเนี่ย ถ้าจะบอกว่ารถคุณคันใหญ่ ไม่ใช่นะ ถนนเขาทำเผื่อมาแล้วนะคะ จะรถคันใหญ่คันเล็กมันก็สามารถอยู่ในเลนได้
แต่เขาไม่เข้าไปให้เราเลยนะคะ ปกติถ้าเจอเขาต้องหลบให้เรานิดนึงไหมคะ
คันใหญ่คันเล็กก็คืออยู่ในเลนได้นะคะ มันมีเนื้อที่เหลือ เขาทำเผื่อมาแล้ว คุณอยู่ในเลนอ่ะ เลนใครเลนมัน เอาง่ายๆ อยู่เลนใครเลนมันก็คือจะจบ ก็จะปลอดภัย บางทีถ้าเรายังไม่เก่งนะคะ อย่างเช่นบางคนอ่ะขับรถปกติฉันก็กินเลนเพื่อนตลอดเวลาอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย โดยชีวิตประจำวันฉันก็เลี้ยวไม่เคยตรงเลน อันนี้อย่าขึ้นนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ อย่าขึ้นเขา ถ้าคุณรู้ว่าคุณขับรถไม่ดี ลามกันเข้ามา โค้งด้วยชันด้วยนี่ก็จะขับยากหน่อย แต่ที่อันตรายคือว่าทางแบบนี้แหละ รถขับเร็ว ถ้าโค้งด้วยอย่างแถวแถวเพชรบูรณ์เงี้ย โค้งด้วยชันด้วยเขาก็ขับกันช้า ขับช้าๆไปเรื่อยๆ อันนั้น ไม่อันตราย แต่อย่างเงี้ยครูว่าอันตราย มันโล่งเกิน แล้วก็ทางยาว รถขับไว อันนี้ก็จะเป็นแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ขึ้นเนิน ขึ้นเขาลงเขา ขึ้นเนินลงเนิน ว้า ในกล้องอาจจะดูไม่ออกนะคะ ว่ามันสูงมันลึกหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ภาพจะไม่ค่อยเหมือนของจริง อ๋ออ๋อ อ๋อ ให้คงที่ไว้แล้ว อย่าให้ลงรถข้างนะคะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย <laughs> อ๋อ ระวังลูกค่อยๆประคอง อย่าให้ลงข้างนะคะ อย่าไปดึงไว้มากลูกประคองดีๆ โอ้ถ้าคันของหนูไม่น่า <laughs> ไม่น่าจะรอดไม่น่า ไม่มั่นใจใน สมรรถภาพ อ๋อ ครูว่าไอ้วนลงเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้วนขึ้นเนี่ยแหละ ค่อยๆลงดูซ้ายด้วยเห็นไหม ระวังซ้ายด้วยซ้ายลงไปไม่ได้นะ หล่นลงไปไม่ได้นะคะทางซ้ายน่ะ เอาดีๆ ค่อยๆลงค่อยๆอย่าม้วนเยอะอย่าม้วนเยอะ เออเอาแค่พอดีกับทาง โค้งและก็ชันเอาเรื่องอยู่นะคะแถวตรงนี้ เรากำลังจะไปน้ำตกเหวสุวัตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะยิ่งลึกยิ่งโค้งเยอะ ค่อยๆระวัง เฮ้ยตัวอะไรอ๋อลิง
ลิง
<laughs> ตกใจ <laughs> ตกใจ แตะเบรกนะลูก อืม ไปแตะคันเร่ง แตะคันเร่งขึ้นไปลูก เอออย่ารอให้มันแบบว่า มันไหลขึ้นจนมันหมดกำลังของมันแล้วเราค่อยแตะคันเร่งใหม่อันนั้นมันก็รอบมันมาช้าเราต้องแบบส่งกำลังขึ้นไปให้มันต่อเนื่อง ว้า อันนี้ก็พอๆกับเราเหมือนกันนะ20 กว่าปี อันนี้น่าจะ20คันหน้าเรานี่ก็20 กว่าปีได้ อายุ ว้าแม่เจ้าเบรกลูกเบรกเบรกเบาๆลูก เออไม่ใช่ปล่อยไหลไปแล้วเดี๋ยวพอเอ๊ะรู้สึกเอาไม่อยู่แล้วค่อยมาเบรกครูบอกแล้วว่ามันไม่อยู่ เออ ถ้าสมมติเราเป็นรถใหม่นะคะได้รถใหม่ไหลไปเลย เบรกไง เบรกรถใหม่กับรถเก่าไม่เหมือนกัน
โค้งอันตราย
อืม ระวัง ครูว่าอันตรายทุกโค้งอ่ะ <laughs> ที่ผ่านมาถ้าเกิดมีรถสวนกันครูว่าไอ้ตรงเมื่อกี้ที่เลยมาน่ะ อันนั้นก็เอาเรื่องนะดีนะจะไม่มีรถสวน มาคันเดียวอันนี้ตัดเบรกหลบ เออ ถ้าเกิดเขาเตือนว่าโค้งอันตรายก็ค่อยๆลง ดูเคยมาไหมเนี่ยอันเนี้ย
เคยมาเคยแต่เป็นคนนั่งค่ะ
อืม ดูทางเราด้วยโลกลงข้างไม่ได้โลกเออ อย่าเล็งแต่ว่ารถเราสวนพ้นเขาไหมลืมดูซ้ายซ้ายลงข้าง ครูว่าขากลับนี่แหละ
ลำบากใช่ไหม
จะยากใช่ เพราะไต่ขึ้นกับไต่ลงมันไม่เหมือนกันไต่ขึ้นยากกว่าไต่ลงยังง่าย ไต่ลงแล้วโค้งอาจจะยาก
ไป
ถึงแล้ว โอ้ย5 กิโลนี่รู้สึกว่าเหมือนมันไกลมาก จอดตรงร่มๆลูกหาที่จอดร่มๆ ตรงไหนร่มก็เอาตรงนั้นเลยลูก
นี่แต่อันนี้ก็แดด
อัน เข้าไปอีกน้อยนึงก็ได้ลูก หน้าฝั่งขวาร่มไหมไม่ร่ม เนี่ยข้างคันนี้
ตรงนู้นร่มไหมคะ
ตรงไหน
ร่มกว่า
นู้นเลยเออนู้นหน่อยริมฝั่งนู้นเลยหนูไปวนนู้นนู้นฝั่งนู้นเลย
ค่ะ
ฝั่งขวานู้นเลย ฝั่งนู้นลม น้ำตกผากล้วยไม้ ดูฟุตบาทด้วยนะลูก
ค่ะ
เราเนอะไปข้างคันดำนู่นเลยเราจะได้เดินไอ้นี่หน่อยเออ พอเราเดินไปทางโน้นมันจะได้เดินใกล้ๆรถชิดขวาไว้นะคะ เปิดสัญญาณไฟซ้ายด้วยลูกมีรถตามหลังจ้า จ้า หาที่จอดตึ๊บตึ๊บเอาเลือกสักคันหนึ่งลูก
ริมคันดำ
น่ะ ทำไมหนูไม่จอดข้างคันขาวหรอก ข้างคันขาวจะง่ายเออเห็นไหมเราจะต้องตีวงแล้วก็จะไปกินรถทางขวา เอาให้ตรงลูก ด้วยดีหนูเล็งเข้าไปรอให้ตรง อย่าให้หน้าเอียงเข้าหารถเขาลูก ได้ไหมคะโอเคขึ้นตรงจ้า โอ้ วิ่งเข้าไปนิดนึง จอดโอเคถึงแล้วนะคะน้ำตก โอ้ย5 กิโลเหมือนไกลมาก5 กิโลนั่นหมายถึงว่าจุดที่แยกมาจากทางไหนสักที่หนึ่ง เขียนว่า5 กิโลแต่รู้สึกว่าโอ้โหมันไกลมากก็จะถึง
ไกลมากและเก่งมาก
<laughs> มือใหม่นะคะแต่อันนี้คือน้องมาได้ ก็จริงๆอะถามว่าถ้ามาเอ้ยเรายังไม่เก่งหรอกแต่ถ้าเรามากันเองเป็นมากับเพื่อนเนี้ยมันก็จริงๆก็อันตรายอยู่นะเพราะว่าไม่มีคนที่ชำนาญหรือคนที่สามารถช่วยเราได้อะเออมันมาแบบว่าเออลองดูวัดดวงเอาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ปลอดภัยถามมาได้ไหมได้แต่มันไม่ปลอดภัย
บอก
อย่างเนี้ยน้องมาโอเคมีครูมาด้วย มันก็จะปลอดภัยนะคะแล้วเราก็มาดูคงครูว่ายากกว่านี้เหรอมันก็คงไม่เท่าไหร่แล้วละมั้งไอ้เมื่อกี้นี้ก็แบบลึกม้วนๆอยู่คือเขามันก็จะเป็นประมาณนี้แหละถ้าสูงชันกว่านี้ คิดว่า ไอ้ที่หนูไปเพชรบูรณ์มันไอ้นี่กว่านี้ไหม
ชันกว่านี้ค่ะ
ชันกว่านี้แล้วแคบไหม
แต่ว่าภูทับเบิกแคบค่ะแคบ
เออ รถเยอะไหม
รถเยอะค่ะช่วงวันหยุด
แต่มาตามๆกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าค่อยเขาค่อยๆขับกัน
เออแต่ไอเนี้ยครูบอกแล้วไอ้ที่โล่งๆเนี่ยอันตรายเวลาขับมันขับกันเร็วไง ไอ้ตามๆกันค่อยๆกระดึบกระดึบไปเนี่ยมัน
ใช่ค่ะอันนั้นค่อยๆไป
ชันแค่ไหนมันก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานี่ก็จะไหลไปทับเพื่อนข้างหลังอยู่ <laughs> ถ้าขับไม่เป็นก็อย่าเสี่ยงไปนะคะอะไรที่มันยากๆถ้าเรายังไม่เก่งก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงทำกันเอาที่แบบคิดว่าได้เออ